อ่าตอนนี้จะพา เดินไปชมสระบัวแดงนะครับ เป็นสระน้ำที่อยู่โซนด้านหน้า บริเวณนี้จะเป็นศาลากลางน้ำของผมนะครับ จะเป็นสระอีกหนึ่งลูก สำหรับเก็บน้ำนะครับ สระบัวแดงของผมจะอยู่โซนด้านหน้านะครับอยู่ใกล้ๆกับ ถนนสี่เลนนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะยังมีเบ่งบานให้เห็นอยู่ เนื่องจากตอนนี้ก็เริ่มจะสายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชม สระบัวก่อนนะครับก่อนที่จะมา ดูระบบน้ำ ที่ใช้รดต้นไม้นะครับ ในช่วงฤดูแล้ง ตอนนี้มะม่วงในสวนนะครับ ต้นที่ ให้ผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง ติดดอกออกผลนะครับเต็มต้นนะครับน่าจะมีอยู่หลายร้อยลูก เนี่ยตรงนี้จะเป็น สระบัวนะครับ ส่วนเสาไฟนะครับก็ จะติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ ขอมานะครับเป็นขอมานะครับที่ได้ไปรีวิวขายที่ดิน บางที่ก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่นะครับอันนี้ก็จะขออนุญาตกับเจ้าของ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เอามา ต่อเติมเพิ่มเอานะครับ เป็นแผงโมโนและแผงโพลีนะครับ รวมกัน บริเวณนี้จะเป็น สระบัวแดงนะครับมีศาลาทรงแปดเหลี่ยมนะครับหรือว่าทรง หมวกชาวนาอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ อดอกบัวในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะ หุบหมดแล้วนะครับวันนี้อากาศหนาวเย็น แดดไม่ร้อนนะครับก็จะมี ดอกบัวให้ชมนะครับยังพอได้ชมได้นะครับ ตรงนี้จะมี บ่อบาดาลอยู่สองบ่อแล้วก็ ติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์สองจุดนะครับ ใช้ submerse ขนาด หนึ่งแรงนะครับ สองตัว เพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นมา เติมยังบริเวณสระบัวตรงนี้นะครับมีบ่อบาดาลสองบ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางบ่อละสี่นิ้ว ลึกยี่สิบเมตร มีน้ำบาดาล ตลอดทั้งปีนะครับเป็นน้ำจืด เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับ ป่าไม้นะครับก็จะมีแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับ น้ำบาดาลจะเป็นน้ำจืด ไม่ลึกมากนะครับแค่ประมาณยี่สิบเมตร ส่วน submerse ที่เราหย่อนลงไปก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบสองเมตรแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ระบบน้ำของผมก็ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับใช้งบประมาณอยู่ สามหมื่น บาทนะครับในการเดินระบบน้ำเข้าไปยังต้นไม้นะครับ โดยใช้ทั้งท่อ พี วี ซี และ ท่อ พี อี นะครับใช้ทั้ง สปริงเกอร์ทั้งหัวฉีดนะครับแล้วก็มินิสปริงเกอร์ ที่ใช้กับท่อ พี อี ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ความยาวของสะพานกลางสระบัว ก็มีความยาวอยู่ประมาณสักแปดสิบเมตรได้นะครับ รอบๆขอบสระก็จะเป็น อดอกไม้นะครับ ดอกไม้แล้วก็กล้วย เป็นดอกแฮปปี้เนส นี่นะฮะ วันนี้พาเดินชมสวนนะครับ สบายๆเดี๋ยวดูระบบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมีนะอ่า น้องๆนะครับจะมาช่วย อ่ากรอกขี้วัวนะครับ เดี๋ยวขอไป จ่ายงานก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูระบบน้ำนะครับที่ผม ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าที่ได้บอกไป จะเป็นบ่อบาดาลนะครับขนาดสี่นิ้ว ลึกยี่สิบเมตรนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เช้ามานะครับหกโมงเช้า ถึงเจ็ดโมงนะครับ หกโมงเจ็ดโมง น้ำก็จะไหลแบบนี้เติมลงสระบัว เนื้อที่สองไร่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สระลูกนี้ไม่ลึกนะครับประมาณสองเมตร เน้นการใช้ประโยชน์ โดยการ ปลูกดอกไม้กินได้นะครับหรือว่าดอกบัวแดง บริเวณขอบสระก็จะเป็น กล้วยน้ำว้า ตรงนี้จะเป็นแนวของสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้ปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีบ่อบาดาลนะครับ งบประมาณจะอยู่ที่ ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ทั้ง ค่าเจาะบ่อ แล้วก็ ปั๊มน้ำรวมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เบ็ดเสร็จจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับทำไว้ลักษณะแบบเดียวกัน ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของคนทำสวนนะครับ อันนี้ก็ รื้อของเก่า มาทำใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ พี อี นะครับ ท่อ พี อี ใส่หัว มินิสปริงเกอร์เล็กๆนะครับมีวาล์วในตัว เดี๋ยวจะให้ชม ระบบการจัดการน้ำนะครับ ที่อยู่ในสวน คนแก่ ผู้หญิงนะครับทำได้นะครับง่ายๆขอเพียงเรา เดินระบบน้ำให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มะม่วงแก้วขมิ้น ตรงนี้จะเป็นมะม่วงสามฤดูนะครับต้นนี้จะเป็นสามฤดู ออกลูกทั้งปีนะครับอันนี้ก็แก้วขมิ้น ค่อนข้างดกนะครับมะม่วงปีนี้ดกมากๆเลย อ่าส่วนบริเวณด้านนี้จะเป็น อ่า ระบบ ปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊ม หอยโข่งนะครับขนาดสองแรงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้ว ดูดสองออกสองนะครับดูดสองนิ้วออกสองนิ้วขนาดสองแรง อ่า แยกวาล์วไว้เพื่อลดน้ำเป็นโซนๆไปนะครับ คัทเอาท์ตรงนี้นะครับ ยกคัทเอาท์ขึ้นก็จะ เปิดน้ำรดต้นไม้ได้นะครับ แค่นี้เองนะฮะ นี่ครับ ปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็ ระบบสปริงเกอร์และหัวฉีดนะครับที่อยู่ตามต้นไม้ก็จะ เริ่มทำงานนะครับตอนนี้ผมจะลดบริเวณ สวน ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะตั้งไว้ ให้น้ำวิ่งมาลด ต้นไม้ที่อยู่บริเวณโซนด้านหน้าบริเวณนี้ ทั้งหมดนะครับ ทุกต้น ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สปริงเกอร์ แล้วก็ มินิสปริงเกอร์นะครับมินิสปริงเกอร์ก็จะออกแบบนี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็น ทำเป็นคล้ายๆน้ำหยดนะครับใส่ต้นไม้ ออกทุกหัวนะครับทั่วสวนเลยนะครับไม่ต้องไปทำอย่างอื่น จบในขั้นตอนเดียวนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับก็จะ สลับด้านนะครับอีกด้านหนึ่งก็ใช้เวลาห้านาทีเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็น สปริงเกอร์นะครับนี่นะฮะสปริงเกอร์ ยาวจากด้านหน้ามาจนถึง ปั๊มน้ำบริเวณนี้เลยนะครับอันนี้ผมได้ใส่ สปริงเกอร์สำหรับ รดพวกผักสวนครัวนะครับตรงนี้ที่อยู่บริเวณขอบสระ สปริงเกอร์ไปยังด้านหน้าโน้นเลยนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ใช้ปั๊มแค่สองแรงแค่นั้นเอง นี่นะฮะ ยาวไปจนถึงด้านโน้นเลยนะครับ น้ำแรงตลอดสายนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นหัว สปริงเกอร์นะครับ เล็กมินิสปริงเกอร์ อ่าอันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ดอกแฮปปี้เนส หรือว่าชมพูฮาวาย ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ดอกไม้ผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้ นะ ห้านาทีนะครับในการรดน้ำ โซนด้านหน้า โซนด้านหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกไร่นะครับ แค่นั้นเองนะครับน้ำก็เริ่ม แฉะแล้วนะครับ โดยการรดน้ำก็จะลดแค่ช่วงเช้าแค่นั้นเองนะ อาจจะลดแค่ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับวันละหนึ่งครั้ง ก็เพียงพอนะครับ ผ่านไป ห้านาทีก็จะ มาสลับ ด้านนะครับ สลับด้านในการรดต้นไม้นะครับ น้ำก็เริ่ม เปียกชุ่มชื้น ต้นไม้ดอกไม้ก็ได้น้ำนะครับ ฤดูแล้งที่จะมาถึงก็น่าจะ เอาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระเพราใหญ่ นี่นะจะเป็น ทั้งสปริงเกอร์ทั้งมินิสปริงเกอร์นะครับทั้งแบบหัวฉีด ก็จะมา อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับบริเวณนี้จะเป็นขอบสระ ขอบสระบัวนะครับจะเป็นแนวของ อ่า ต้นชมพูฮาวายหรือแฮปปี้เนตนะครับ อ่า ครบห้านาทีนะครับโดยประมาณ เราก็จะมา สลับ วาล์วน้ำบริเวณนี้นะครับเพื่อให้น้ำ ลดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปิดกั้น ปิดกั้นตัวที่เปิดอยู่นะครับตัวไหน ปิดไว้ก็จะเปิดตัวไหนเปิดก็จะปิดแค่นั้นเองนะครับอีกห้านาทีก็จบแล้วนะครับ ท่านใดที่ อยากจะแวะเวียนมาดูนะครับระบบน้ำของผมนะครับมาชมสวนก็ยินดีนะครับ มีพืชผักมีผลไม้นะครับที่ให้ผลผลิตแล้วก็ จะแจกจ่ายให้ไป รับประทานนะครับเป็นของฝากได้นะครับมาทานกาแฟด้วยกันที่นี่ได้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาก็ ยินดีนะครับมาชมสระบัวแดงนะครับชมสวนของผมนะครับ สวัสดีครับ